แย่งช็อกโกแลตพี่นัทกิน มาถึงบ้านย่าแล้วนะทุกคน
อาเฮ็ด ไปตัวมันเนี่ยเออ
ยิ่งหนาเนี่ย
<laughs>
สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องHYUNYOKนะคะ วันนี้มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นตอนเย็นนะ เป็นวันที่หงุดหงิดมาก แต่ด้วยความที่แบบไม่ได้เข้าไปหาย่านานแล้วคิดไว้แล้วว่าจะไปหาแล้วย่าก็ดันโทรมาพอดีพอดีว่า เออหายไปไหนทำไมไม่มาหาบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยจะไปซื้อของแล้วก็เข้าไปหาย่านะคะ ไปทุกคน ในชีวิตมันคงมีแบบสักวันหนึ่งแล้วมั้งที่เราจะแบบหงุดหงิดมากๆอ่ะทุกคน โอ้โหวันนี้ ปิดเลยนะหน้ามงหน้าม้าไม่เอาแล้ว โอ้ดูหัวเถิกจ้ะไปทุกคนไปกันเถอะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บิ๊กซีนะคะวันวันนี้จะไปหาย่าอีกแล้ว เราก็จะ ซื้อมันฝรั่งแครอทแล้วก็ปลานิลนะคะ เพราะว่า ย่าเน้นมาว่าเออชอบกินอะไรแบบ ไม่ค่อยกินอะไรอย่าง มันฝรั่งนะคะทุกคน ฝรั่งสิบเจ็ดบาทเอาไหม กินฝรั่ง
ซื้อไปบ้านสัตหีบได้ไหมล่ะ
อืม
เผื่อเอาไปทำอะไรกิน
สิบห้าบาทเอง ยังดีอยู่เลยนะ ต้องเปลี่ยนแล้วรู้คิดถึงแน่นอน
คัดก่อนคัดดีๆ
ใช่ใช่ลืมดู ลูกใหญ่มากเวอร์
เท่าไหร่
อ่าสิบเก้าบาทเดี๋ยวเรา เจอของ ลูกใหญ่มากสิบห้าบาท เอาสองลูกแล้วกัน
ไปจัดไป
เออเราจะไปสัตหีบ เราอยู่โซนปลานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะซื้อปลานิลเหมือนเดิมนะคะ ปลาดุกก็มีนะทุกคน ปลาดุกตัวสามสิบแปดบาทต่อตัว เออ ปลาดุกก็ก็ดูตัวใหญ่นะ แต่ไม่รู้ย่าจะกินไหม เพราะฉะนั้นซื้อปลานิลอันที่กินดีกว่าเนาะ อืม น้องปนิน โอ้ยมีปลาแรดด้วย มีปลาอื่นๆด้วย ปลายี่สกเนี่ยเขาไม่เคยเห็นเลย ปลาจีนตัว เนี่ย มันเรียกว่าปลายี่สก ดูดิ เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อืม อันนี้ปลาอะไร ปลาจีน อันนี้ปลาสวาย จ้า
ตัวเดียวเหรอ
วันไหนอารมณ์ดีก็จะเอาหน้าม้าลง วันไหนอารมณ์เสียก็จะเอาหน้าม้าขึ้น
อะไรไหม น่าซื้อให้ย่ากินนะ
แกะไม่ได้ แกะค่ะ นี่นึกว่ามีแต่มะม่วงน้ำดอกไม้ เฮ้ย ปลาน้ำดอกไม้ก็มีนะจ๊ะ โอ้โห ซื้อปลาเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดึกนะคะ กลัวว่าย่าจะนอนหลับก่อนนะ แย่งช็อกโกแลตพี่นัทกิน <laughs> มาถึงบ้านย่าแล้วนะทุกคน ใส่เขียวก่อน นกหน่อยมันมามันอยากว่าน้ำเนี่ย
อาเฮ็ด โอ้ยย่าก็เฮ็ดหยังบ่ได้สิเข้าสามเดือนแล้วอีหล่ะ แขนหักเพี้ยเพี้ยเพี้ยมันหักหักแต่สิลงมาสิ เนี่ย มันมันดีแล้วกระดูกดีแล้วแต่มันปวดนำ มันเฮ็ดไปทั่วมันเนี่ยเออ
หนายา
<laughs>
<laughs>
อืม <laughs> มันเปลี่ยนหน้า อือฮึ
อืม นี่ต้นพริก ต้นพริกของย่านะ แล้วก็มี ผักด้วย อันนี้ปลูกเล่นๆ เป็นพริกก้นคุก โอ้ยก้นโคกสนดอก อันบางยา เออ โทรศัพท์ย่าประมาณสิบปี โอ้ดู โทรออกโทรเข้าได้อย่างเดียว
อืม แต่ไปเที่ยวกามันก็เล่นเกมอยู่เดะล่ะเล่นงูบ่งองแง <laughs> มีเกมเดียว
อืม เออเออมันยังมีเกมโง่อยู่ โอ้โห
มีเกมงูบ่งองแง
ดูดู
เปิดเข้าไปสิ
นึกถึงตอนเด็กๆเลย
อืม
นี่อันนี้เกม
อืม
มีอยู่เกมเดียวนี่แหละ
มีเกมเดียวนะ
เออ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราถ่าย รอบสุดท้าย ตอนนี้วิทยุย่าพัง เดี๋ยวไปดูใน Shopee ให้ย่านะ หงุดหงิด ทั้งวันอยู่ไปได้ไง ตามหน้าไว้ เนี่ยดู เห็นไหม
อยู่กับเครื่องจักรมันก็เสียงดังอยู่แล้ว
ไปตัดเหนียงมา
ก้าวเป็นแผลที่ไหนครับเนี่ยเป็นรูปเป็ดด้วย พาไปทำอะไร
มันตึง ไม่เห็น
ตึงตึงตึงแอมแมงแมวแมงแมวแมว ตึงตึง
หน้าตึง
หน้าตาไม่ค่อยหล่อดูรวมๆแล้วขี้เหร่มาก เงียบ
ได้มายังเนี่ย โอ้ย โอ้ย